อุ่นแฟนๆ จากทุกสถานที่ ครับ วันนี้ทางทีมงานเราครับซ้อมใหญ่ครับ เพื่อนำผลงานออกสู่สายตามหาชน สายตาแฟนๆ ที่รอคอยการแสดงของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ วันนี้ก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ครับผมที่ให้ความรักความเมตตา ขอบคุณยูทูบเบอร์ครับ หลายๆ ช่องเนาะ วันนี้ทางผู้บริหารครับผม ท่านบอสโจครับ ก็อนุญาตให้ทำเป็นสื่อโฆษณาครับ แล้วก็แจ้งประชาสัมพันธ์วันที่ 31 นะครับผม มาเจอกันที่นี่ แล้วก็ซื้อบัตรนะครับผมเข้ากลุ่มปิดเนาะ วันที่ 31 ครับ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ครับ การแสดงของพวกเราทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ทุกศิลปิน ทุกหน้าที่ ทุกตำแหน่ง ขอบคุณมายังผู้ให้การสนับสนุน M150 แรงเกินใครใจเกินร้อย ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ในช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอจูงมือสูงเกียรติพระเดชพระคุณแฟนๆ ทุกท่านครับ เข้าสู่บรรยากาศการแสดงนับช่วงเวลาต่อจากนี้ เชิญครับ
เป็นจังได๋น้อทางใต้ อยู่สบายอยู่บ่ และพอแต่พิณแคนจันทร์ กองสาวใส่ขานพันหาวความเจ้าสาย บัดนี้ก่อนหมอลำสิออกได้ ลีลาไขวัดจีเว้า อวยข้าวใส่ก่อน และผู้ฟังเอ๋ย ขออย่าเฝ้าจันจร โอ้ยจันจร เจ้าไว้ก่อน บ่พอเงิน ยสิขอนบถึงครู เป็นวันทาว่ามา คำจังคอยลำ ได้ยิน ยอ
อลังการจริงๆครับอลังการมากครับ
ขอครูปองปกกัง ยังกระหม่อมจอมขวัญ
ลำงำแพงกันเป็นขันเป็นขัน
ยามลำขับขานให้วุ่นวางบ่มีแล้
โอ้
ว
ขึ้นให้ห้องออกเสียงให้กองอย่ากองช้าจากแน
วันผู้บิดาเคยยอมาแล้
ว วอนวอนผู้แนวแล้วว่า
ว
ในกรุงโลกโลกาหอเทพพระทอนไทยทั่วฟ้าชั้นบนเทพาอาหักทั่วถิ่นสกล ขอจงช่วยดลปกคำนำอยู่ ให้มาสู้มาซอยคอยลิงลำคำชู พวงข้าได้แต่งพวงมาลาเทียมคู่ ขอคุณคู่ กัง เลือ
อวยลีลาวาดก่อนสะอ่อนย่วยงามกวยเมือง และให้คนมัวไปเจ็บมา ไปหอดทั่วสันบนเย็น ตั้งแต่เรียนอยู่สันสวงหลวงเมืองสวรรค์ป่า และเทวดาใหญ่หน่อยคอยมา นอกอมเยี่ยม เชิญให้แถมมาเทียม มานั่งเฮียงไทยโอสิย่อไว้อย่าไกลหนี้ โอมสาธุ สาธุ สาธุอีกแค่นี้นบเจ้าที่คุณทาน อีแม่เอ้ย ธรณีแม่งามในงามยามโอยำฟอน นบไหวบอนนี่คุณทานแฟนไฟอยู่ใจ ลาง อดว่าต่างเบิ่งแยงอยู่น้ำกันจนแจงฟ้า จะลาลาย เด้อแฟนฟัง โอ้ยเด้อน้อ โอ้ยละนา
วายยอคุณขบุญน้ำอยู่คู่บาสุซอยห้อยพระลากาคมผานมดอกเพื่อนผาออกข้าฟอนย่อนใส่เสียงลำไปน้ำลีละลายอ่อนไก่น้อยนาดสังวาลองทำน้องให้ลำมวนเสียงให้นวลกองกิ่งคนลิ่งลำมองเสียงถึงต้องละโอวานักแคนแฟนฟังลำคอยดูสู่คนจับจ้องจะมีแนวของแนวข้ากะทีสุแนวดีดาดวนตัวทวนมวนจีน
ให้ช่างลิ้นทองเสียงการะเวกร้องมา อยากฟ้าลอยมานำลมวอนวอนให้จูดให้เจ้าให้เห่าให้ห้องยามวอนยามอ่อน เอามานอกคนใส่อ่อนอ่อนนกนิ้วไหววอนอ่อนลำออกทาง
กันแม่นเขาท่าวิชาขออย่าเบียดเบียนบัง ให้ผู้กบกังกังเหือมเรื่องเก้าเกสีว่ามาทั่วทวนบริบทครบมวนผู้แนวดาดีมาแล้วมาเจ้าใส่บัดนี้หมอลำสีวาเอายาว